จ้ะ เก็บส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง เพิ่นแตกขึ้น หม่องนี้เพิ่นแตกขึ้น เพิ่นก็สิได้งามๆ ยามเพิ่นใหญ่เพิ่นยาวจ้ะพี่น้อง จ้ะ กำลังงามเลย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่น้องเอมิลี่พามาเก็บผักกูดอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้ต้นยาวแล้วพี่น้อง แป๊บเดียว เบิ่ง งามไวคักจ้ะพี่น้อง เพิ่นน่ะ มีแต่อันงามๆ ตกมามื้อนี้ยาวแล้วพี่น้อง ส่วนทางหลังเต็มอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ อืม มันกอนี่นะพี่น้อง กำลังงามเลยจ้ะ เบิ่งเหง้านี่พี่น้อง จะแม่นงามคัก อืม งามงาม สะออนคักพี่น้องเด้ สะออนเด้พี่น้อง พุ่นน่ะงามคัก นี่จ้ะ ลำต้นใบผักกูดเนาะจ้ะ เพิ่นสิบ่มีขน เพิ่นสิใส อันนี้เป็นขนกาบ เพิ่นก็สิเป็นใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหั้งหั้งบ่ติดกับลำต้นจ้ะ มันเป็นกาบ นี่แบบนี้ แบบนี้กินได้เลยพี่น้องนี่ นี่จ้ะ กินได้ชัวร์ นี่จ้ะ นี่แบบนี้เลย งามๆสวยๆ บ่แล้วก็หักก่อน <laughs> งามคัก สะออนคักเนาะพี่น้องเบิ่ง พู้นน่ะ ต้นแตกก็แตกขึ้น ต้นสิใหญ่สิยาวก็ซัดขึ้นพี่น้อง เพิ่นฟ้าวนำแดด เพิ่นน่ะ น้ำคลองน้ำเต็มอยู่พี่น้อง เพิ่นน่ะ งามคัก พู้นน่ะ ต้นงาม เป็นดงเป็นป่าเลยล่ะพี่น้อง นี่ พู้นเบิ่งเพิ่นอย่างงาม นี่จ้ะทุกคน เก็บบ่เบิดง่ายดอกจ้ะพี่น้อง เต็มคลองน้ำไปเลยจ้ะ งามคัก นี่ก่อนนี่ อือ งามคักพี่น้อง อืม กอนี่แหมพี่น้อง <laughs> งาม กอใดเพิ่นยาวเราก็บ่เอาจ้ะพี่น้อง เราก็หาเก็บ กอน้อยๆเนาะ จ้ะ
Ja, man kan, man kan steka eller man kan koka.
Ja, steka, ångkoka med lite vitlök. Jättegott alltså.
Alltså.
เหงานี่นะ เบิ่งสังเกตเบิ่งผักกูดเด้อพี่น้อง นี่เพิ่นสิโค้งเข้ากันดีดีงามงาม ว่างหันตื่นฝรั่งไหมพี่น้อง ฝรั่งแล่นสากเก็บผักกูดนำกัน <laughs> อยู่ๆก็ได้เพื่อนเก็บผักกูดพี่น้องเอ้ยยังบ่กล้าถ่ายคลิปเพิ่นหลาย ลักถ่ายเอาอยู่ห่างๆ เบิ่งงามคักพี่น้อง งามคักหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้จ้าพี่น้อง อันนี้คือคู่แฝดคู่เหมือนเพิ่นเนาะ นี่ เพิ่นบางที่เพิ่นก็สิกาบใหญ่ๆให้กันพี่น้องตั้งแต่ว่า ขนเพิ่นสิบ่หลุดจ้ะพี่น้อง นี่ขนเพิ่นสิบ่หลุด เฮ็ดจั่งใดก็บ่หลุดนี่ขนเพิ่น นี่ สิบ่คือโตที่เฮาเก็บ นี่ขนเพิ่นสิติดแน่นเลยพี่น้อง รุ่นนี้กิน แม่น้องเอมิลี่บ่กินจ้ะ แต่ว่าผู้อื่นเพิ่นอาจสิกินเนาะ แต่ว่าแม่น้องเอมิลี่บ่กินจ้ะ นี่ เห็นบ่ ขนเพิ่นสิ แน่นเอียดเฮ็ดจั่งใดก็บ่หลุดนะเห็นบ่พี่น้อง นี่จ้ะขอ ขอแตกต่าง เพิ่นสิกูดคือกันอยู่ตั้งแต่ว่ากูดขนบ่หลุดจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ เห็นบ่ นี่ นี่ อันนี้คู่แฝดคู่เหมือนนะจ้ะพี่น้อง อันนี้บ่กินจ้ะ แม่น้องเอมิลี่เอามาเปรียบเทียบให้เบิ่ง นี่จ้ะ นี่ เพิ่นก็สินั่นคือกันอยู่ นี่จ้ะ เพิ่นก็สิม้วนม้วนบ่คือกันจ้ะพี่น้อง นี่ เพิ่นก็สิม้วนอีกแบบหนึ่ง นี่ ขนมันก็สิติดแน่นเลย นี่เห็นบ่ นี่จ้ะ จ้ะ อันนี้เพิ่นกินได้เห็นบ่พี่น้อง นี่จ้ะ ไอ้ขนเหนียวๆนี่เพิ่นสิบ่ติด นี่เพิ่นสิขึ้นมารุ่นนี้เลยนี่จ้ะบ่ติด นี่ แม่น้อยมันสิหักให้เบิ่ง นี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็สิมีขนลักษณะเดียวกันอยู่ตั้งแต่ว่า เห็นบ่ เกลี้ยงพี่น้อง นี่ เกลี้ยง ขนกาบนี่สิบ่ติดเพิ่นเลย นี่จ้ะ อันนี้คือว่ากินได้เด้อพี่น้อง การันตีว่ากินได้จ้ะรุ่นนี้ รุ่นอื่นบ่การันตี งามสวยๆทั้งนั้นเลย นี่พี่น้อง นี่จ้ะ อืม ฮอยคนมาเก็บอยู่ แต่ว่าหม่องนี้บ่อวบจ้ะ บ่อวบคือยังตรงนั้น ตรงนี้บ่ค่อยอวบปานใด นี่จ้ะ